บ่ายสองโมงครึ่งผมมาถึงบริเวณ ทับตะโบะ ถ้ามองไปเนี่ย ยังไงก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่ว่าที่เจ้าหน้าที่ ของ ทางกรมทรัพย์ทางพิพิธภัณฑ์สิรินธร เขาตะเวนหาเนี่ยเริ่มตั้งแต่แถวนี้แหละครับ มี ปลามีกุ้ง มีสัตว์ทะเล ไม่แน่นะครับอาจจะมีปลาวาฬก็ได้นะ ใครจะรู้ได้นะเดี๋ยวไปดูก่อนนะ บริเวณนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าสายตาแบบพวกเราเนี่ยมัน คงจะมองไม่เห็นซากเล็กๆต้องให้ระดับผู้เชี่ยวชาญ เขาต้องมา มองโดยละเอียดแต่ผมเนี่ย ถ้าเห็นเป็นพวกซากไดโนเสาร์เนี่ยผมพอรู้นะ แต่ซากอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ต้องให้การ สืบค้นโดยผู้เชี่ยวชาญพิเศษเลยล่ะ อย่างพวกเรานะได้แต่ดูนี่แหละครับ ถ้าชิ้นใหญ่ๆเพราะว่า ขึ้นไปตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าภูสูงนะ แต่พอมาด้านนี้นะ จะเป็นภูเขา ที่เชื่อมต่อ ยาวไปถึงนู้นภูไม้ร่วงแล้วก็ขึ้นไปอ่าง ภูตาดไฮใหญ่นะหมุนวนด้านนี้นะ นี่อ่างเก็บน้ำตาดไฮไปทิศนี้แหละ นี่คือทิศที่เราจะไป สำนักงานป่าไม้ สูงท่วมหัวผมเลย บริเวณเนี้ย แต่เห็นแต่หิน หินเป็นก้อนที่น้ำพัดไม่ไป แต่เราก็ไม่รู้เป็นอะไร สาธุสาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทานเด้อ พ่อปู่เจ้าป่า ตาโบตาคำเด้อเทวดาทุกพระองค์ เจ้าผู้รักษาบริเวณนี้ผู้ฤาษีก็ดีเป็นไปก็ดี ก็ถวายเอาข้าวเอาปลาเอายาดูดเอาน้ำท่ามาให้ อยู่ได้กินเด้อกินให้อยู่ดีไม่แห้งเปิดทาง ให้พบให้พ่อซากสัตว์ดึกดำบรรเด้อ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายากุณุตระอาจาริโยปกาลาจามตาปิตาจยาตกะ ถ้าชิ้นนี้ใช่นะครับ มันจะอยู่บริเวณ ต้นไม้ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้มันจะ เดี๋ยวดูสภาพไว้ก่อนนะ ต้องมายืนตรงร่องอ่ะ ขวามือนี่ตรงที่เจอหัวจระเข้นะนะ แล้วก็มาตรงนี้ผมเจออยู่ตรงนี้ น้ำมันต้องสาดซัดพัดมา ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น มันคงกระจัดกระจายไปนะนะ ใช่อันนี้ไหม ใช่อันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เจอชิ้นนี้นี่น่าจะเป็น ชิ้นส่วนไดโนเสาร์นะครับ แต่มันแตก เดี๋ยวต้องส่งไปให้ด็อกเตอร์ออมดูก่อน ผมเข้ามาที่ป่าภูล้อมข้าวเนี่ย มาคนเดียวนะครับแต่ว่ามาบ่ายแล้วล่ะ มาถึงก็ ป่ายังรกครับหนทางเดินก็ยังไม่มีคนเดินทาง ก็เจอชิ้นส่วนไดโนเสาร์เล็กๆนิดเดียว ไม่รู้ว่าจะ ตกย้ายมาจากไหน แต่ก็เอาเท่าที่ได้นี่แหละก็ต้องรีบกลับเพราะว่าผมมาบ่ายสี่โมง มันเดี๋ยวมันจะค่ำมันจะหลงทาง ก็ คอยดูในคลิปเต็มๆกันแล้วกันนะครับ คืนนี้ก็วันนี้ก็เห็นต้อง พากันกลับกัน ตอนนี้เป็นโศกห้วย ที่ปีก่อนนั้นมาติดฝนกับพี่นิพนธ์ตรงนี้น้ำเต็มหมดเลย ล้นฝั่งมาเนี่ย น้ำไหลแรงนะเนี่ย แต่ปีหน้าฝนปีนี้ไม่ได้เข้ามา ติดงานหลายอย่างนะครับ